สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคามันก็ยังมีการปรับอยู่เนาะในส่วนของกระดาษเนี่ยก็เป็นช่วงขาลงของเขาอย่างที่เราเคยคุยกันในไลฟ์สดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการอัดวิดีโออัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปเริ่มต้นอัปเดตราคากันเดี๋ยวผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่า เดือนหน้าในช่วงต้นเดือนหน้านะครับผมในวันที่หกกับเจ็ดพฤศจิกายนนะครับร้านเราจะมีวันหยุดพิเศษสองวันนะหยุดวันที่หกกับหยุดวันที่เจ็ด สองวันนะครับผมนะครับก็ กันพลาดกันพลาดเนาะกันเดี๋ยวแบบมีใครหลงมานะครับอย่าลืมนะย้ำนะหยุดวันที่หกกับเจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องที่สองนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดตอนสองทุ่มนะทุกๆวันเสาร์ก็จะไลฟ์สดเวลาสองทุ่มนะครับผมอย่าลืมไปพบกันในไลฟ์สดเนาะโอเคก็เดี๋ยว ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตในพวกราคาที่มันมีการปรับขยับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยอมรับว่า กระดาษเนี่ยราคาเนี่ยแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างเป็นทิศทางขาลงของเขานะครับส่วนในส่วนของโลหะเนี่ยก็มีการปรับขึ้นค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกนะในส่วนของพลาสติกเนาะพลาสติกก็จะนิ่งๆยืนพื้นหน่อยซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ย ไปอัปเดตทีละรายการกันเลยดีกว่านะครับผมไป สำหรับราคาเหล็กหนาก่อน ราคาเหล็กหนาที่อยู่ในกองของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กหนาจากการก่อสร้างอะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถเกี่ยวนะครับผมรวมไปถึงเหล็กแผ่นปั๊มแบบนี้นะครับผมที่มาจากโรงเลเซอร์หรือโรงตัดเหล็กแบบนี้นะ ผมต้องบอกก่อนว่าเหล็กหนาเนี่ยวันนี้ราคามันปรับค่อนข้างสูงมากๆเลยนะฮะ สำหรับเหล็กหนาวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อนะครับที่กิโลกรัมละสิบสามบาทนะครับผมจนถึงที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทห้าสิบสำหรับตัวเหล็กหนานะครับเหล็กหนามันปรับขึ้นมาเนาะย้ำอีกทีนึงเหล็กหนาเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อตั้งแต่ที่กิโลกรัมละเอ่ออ๋อสิบสองบาทห้าสิบจนถึงสิบสี่บาทห้าสิบ สิบสอง ห้าสิบถึงสิบสี่ ห้าสิบสำหรับเหล็กหนานะครับสำหรับเหล็กหนาสิบสี่ ห้าสิบเป็นเหล็กหนาแบบไหนเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแผ่นเหล็กตัดหนาๆแบบนี้นะครับเอามาขายหน้าร้านวันนี้นะหน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทห้าสิบนะครับผมจัดมาได้เลยนะฮะอันนี้ราคาที่คุณเอามาขายเราที่หน้าร้านนะต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กบางเป็นยังไงบ้างสำหรับเหล็กบางแบบนี้ครับเช่นพวกหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนต่างๆนะครับผมรวมไปถึงพวก แผ่นข้างตู้เย็นพวกไมโครเวฟต่างๆนะพวกเหล็กบางชั้นวางรองเท้าชั้นวางของราวตากผ้าที่เป็นเหล็กบางวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับผมกิโลกรัมละเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อย อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมที่กำลังแกะกันมาอยู่เนาะถ้าเป็นอลูมิเนียมหนาแบบนี้ อันนี้อันนี้แกะเอี่ยมอย่างนะเอ็ม อันนี้ถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมหนาเอี่ยมแบบนี้นะครับเช่นพวกดุมล้อแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับหกสิบบาท หกสิบบาทนะครับผมและสำหรับแผงแอร์ทองแดงแบบนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาท นี่อลูมิเนียมราคาดี มาไปต่อ นี่แกะอะไรอยู่ครับก๊อฟ อันนี้เป็นพวกพลาสติกกรอบแล้วก็จะเป็นพวก โครงแอร์นี่เป็นพวกโครงแอร์แบบนี้เป็นพวกหมวกกันน็อกแบบนี้ นะแล้วก็จะเป็นพวกอะไรอีกอะเครื่องซักผ้าที่กำลังแกะออกมาพลาสติกกรอบแบบนี้ก็ขายได้นะครับผมกิโลกรัมละหนึ่งบาทเนาะ ขอแวะอันนี้นิดนึง หม้อคอมหม้อคอมแบบนี้นะครับผมหม้อคอมแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นคอมแอร์แบบนี้มาขายทั้งลูกเนาะหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทนะครับกิโลกรัมละสิบห้าบาท อันนี้ก็กำลังปอกสายไฟ นี่สายไฟถ้ายังไม่ได้ปอกมาแบบนี้ผมก็รับซื้อนะที่อยู่ในถุงแบบนี้เนาะสายไฟถ้ายังไม่ได้ปอกมานะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทนะครับผมส่วนที่คุณเห็นอยู่ในกองข้างหน้านี้จะเป็นพวกพลาสติกกรอบไม่ว่าจะเป็นพวก พี เอส เป็นพวกตระกูล เอ บี เอส ต่างๆนะครับก็อยู่ในกองนี้ทั้งหมดเช่น พัดลมอ่าสเกิร์ตเครื่องปรินเตอร์วิทยุต่างๆแฟ้มหรือ อะไรอีกเครื่องถ่ายเอกสาร พวกนี้จะเป็นพวกพลาสติกกรอบทั้งหมดนะครับหน้าร้านก็ยังรับซื้ออยู่เนาะกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผม เดี๋ยวมาแวะอันนี้นิดนึง อันนี้จะเป็นตัวกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับผมที่เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ความงามนะครับแล้วก็มีพลาสติกใสหุ้มมาเนาะต้องบอกลูกค้าก่อนว่าถ้าเกิดเป็นกล่องแบบนี้จะซื้อเป็นกระดาษย่อยนะครับผมและที่สำคัญผมอยากจะขอให้ช่วยแบบทำการแบบฉีกไอ้ตัวพลาสติกหุ้มนี้ออกมาให้หน่อยนะครับถ้าเกิดมีพลาสติกหุ้มมาแบบนี้อันนี้อาจจะจะไม่ได้รับซื้อนะครับผมเนาะจะไม่ได้รับซื้ออันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ อ่ะโทษจ้ะ โอเคไป สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นพวกพลาสติกรวมต่างๆครับผมพลาสติกรวมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทเนาะพลาสติกรวมผมก็จะย้ำเหมือนเดิมว่าพลาสติกรวมก็จะเป็นพลาสติกที่เป็นตระกูลเบอร์สองที่เป็น เอช ดี พี อี เป็นตระกูลเบอร์สี่ที่เป็น แอล ดี พี อี แล้วก็เป็นตระกูลเบอร์ห้าที่เป็นตระกูล พี พี ถ้าเป็นพลาสติกรวมวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับผมหน้าร้านซื้ออยู่เจ็ดบาท ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของราคาที่มัน เป็นพวกราคากระดาษบ้างเนาะราคากระดาษมันมันก็ตกมาพอสมควรเลยสำหรับ week นี้แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่ เพราะเพราะว่าอะไรเพราะอย่าลืมว่าเมื่อก่อนกระดาษลังเนี่ยปกติราคาหน้าร้านเราจะซื้อกันอยู่ประมาณราคาเนี้ยแหละ อันนี้คือราคาที่เป็นเกือบจะเป็นธรรมชาติของมันแล้วเนาะปกติแล้วกระดาษแข็งเนี่ยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ตั้งแต่หน้าร้านนะราคาที่ร้านรับซื้อหน้าร้านนะไม่ใช่ราคาโรงงานนะราคารับซื้อหน้าร้านเนี่ยปกติแล้วกระดาษลังเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณรับซื้อกันประมาณสักกิโลละสี่บาทสี่บาทห้าสิบไปจนถึงประมาณห้าบาทกว่าซึ่งตอนนี้ผมว่าราคาเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่นะครับผมกระดาษแข็งวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบนะครับผมราคารับซื้อลูกค้าปลีกหน้าร้านจะอยู่ที่หกบาทห้าสิบนะครับผม ต่อมาจะเป็นตระกูลพวกเอ่อพลาสติกเอ้ยกระดาษรวม ตามมาตามมาเดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้จะเป็นพวกกระดาษรวมต่างๆนะครับผมเช่นพวกเอ่อ เป็นพวกอะไรมั่งนะอ่านี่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 อ่ะ กล่องแบบนี้กระดาษสีๆแบบนี้นะครับผมรวมไปถึงปกปกจากสมุดหนังสือนะครับพวกนี้จะเป็นกระดาษรวมนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทนะครับผมกิโลกรัมละห้าบาทเดี๋ยวไปดูเพชรกันหน่อยเพชรเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เมื่อกี้พลาสติกรวมอยู่เจ็ดบาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เพชรใสของเรานะครับผมอันนี้จะเป็นพวกตระกูลขวดเพชรใส ถ้าเป็นขวดเพชรใสที่ไม่มีการสกรีนหมึกลงบนขวดนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเพชรสกรีนนะครับผมคือเพชรที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับพวกนี้จะราคาถูกกว่าเพชรใสนะครับเพชรสกรีนวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเพชรฟ้าอ่ามีคนถามมาเยอะมากพวกเพชรสีฟ้าเนี่ยว่าเพชรสีสีเนี่ยแบบไหนที่รับซื้อบ้างนะครับผมพวกเพชรสีนะครับเราจะรับซื้อสีฟ้านะครับผมแล้วก็จะรับซื้อเพชรตระกูลสีเขียวนะครับถ้าเกิดเป็นเพชรฟ้าเพชรเขียวนะครับวันนี้หน้าร้านเราจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสตางค์นะครับและข้อสำคัญนะครับสำหรับพวกตระกูลเพชรสกรีนกับพวกเพชรฟ้าเพชรสีนะครับคุณอย่าลืมที่จะ เปิดฝาเปิดฝาออกมาเพราะว่าฝาเนี่ยมันจะขายได้แพงกว่าตัวเนื้อมันเนาะตัวฝาเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทนะครับย้ำนะเฉพาะเพชรสกรีนและเพชรฟ้าเนี่ยให้ทำการเปิดฝาแยกออกมาแต่ถ้าเกิดเป็นเพชรใสเนี่ยไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องกรีดฉลากเอามาขายได้เลยนะครับผมกิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับ ต่อมาถ้าเป็นตระกูลน้ำมันพืชเก่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่เราทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมจะพูดกับคุณเหมือนเดิมซ้ำๆนะครับว่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากให้ลูกค้านะครับช่วยกรองตะกอนอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องเนาะพวกเศษอาหารเศษแป้งต่างๆกรองตะกอนออกอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขแล้วคุณก็กรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยนะครับผมน้ำมันพืชวันนี้นะครับราคารับซื้อหน้าร้านนะครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับวันนี้จะซื้ออยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยสามสิบบาทปี๊บละสี่ร้อยสามสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปี๊บใส่มาคุณไม่ต้องกังวลคุณใส่แกลลอนใส่อะไรมาก็ได้นะครับผมหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทยี่สิบสามบาทต่อมาจะเป็นพวกกระป๋องเหล็กบ้างสำหรับพวกกระป๋องเหล็กนะครับผมกระป๋องกาแฟเหล็กกระป๋องนมข้นหวานเหล็กนะครับผมกระป๋องนมข้นจืดเหล็กนะครับที่เป็นกระป๋องเหล็กที่แม่เหล็กดูดติดนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับผม แต่ผมพาไปดูหลังบ้านกันสักหน่อย วันนี้ฟ้ามืดมาอีกแล้ว ฟ้ามืดอีกแล้ว เวลาฝนตกแล้วลูกค้าจะซาซาหน่อย อันนี้จะเป็นพวกสังกะสีต่างๆนะครับ สังกะสีนะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านนะครับ ถ้าเกิดเป็นสังกะสีที่เต็มแผ่นไม่ผูกมาแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าบาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผูกๆแบบเป็นดินมาเลยนะ มันก็จะอยู่ที่กิโลกรัมสามบาทนะครับผม ไปดูหลังบ้านกันหน่อยเป็นอย่างไร อันนี้จะเป็นกองถุงเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้ถุงคือเราอัดก้อนแบบนี้เลย ใช้วิธีการอัดก้อนเอา ถุงพวกถุงหิ้วพลาสติกนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกซีลแรปสินค้านะครับ สามารถขายได้เนาะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ไปเดินดูหลังบ้านมาอันนี้เป็นพวก อันนี้เป็นพวกตระกูล อันนี้เป็นตระกูล พี พี ยังไม่ได้คัด อันนี้เป็น พี พี อันนั้นจะเป็นพวกตระกูล พี เอส เอ บี เอส เนาะ หลังบ้านวันนี้เรียบร้อย เพิ่งจะเคลียร์พลาสติกไปเมื่อกลางเดือน เดี๋ยวกำลังจะเร่งทำล็อตต่อไป เพราะว่าสต็อกพลาสติกไว้ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะเป็นกิโลตาชั่งใหญ่ของเราเนาะ อย่างเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอาของมาขายทั้งคันรถอย่างเงี้ยครับ คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะช้า เพราะว่าอย่างบริษัทเราเนี่ยก็จะมีตาชั่งใหญ่นะครับผมที่อยู่ในบริษัทแบบนี้ คุณเอาของมาขายทั้งคันปั๊บ คุณวิ่งขึ้นกิโลใหญ่เรามาได้เลย พอขึ้นกิโลใหญ่เสร็จปุ๊บได้ยินเสียงกิ่งกลิ้ง คุณถอยไปลงที่ช่องลงของนะครับ แล้วจากนั้นคุณก็กลับมาชั่งรถเบาอีกทีหนึ่งทีเนาะ แค่นี้คุณได้รับเงินแล้วเรียบร้อยสบายมาก อันนี้เป็นกิโลตาชั่งใหญ่นะครับผม แล้วก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะถามมาว่า เอ้ยอย่างที่ผมอยู่พิโลกเงี้ยตาชั่งใหญ่แบบเนี้ยเรารับชั่งรถนอกไหม รับชั่งรับชั่งไม่ว่าจะเป็นมาเหอะจะชั่งรถกระเทียมจะชั่งของชั่งอะไรเงี้ยสามารถมาชั่งได้นะครับผมค่าบริการก็ถ้าเป็นรถกระบะก็จะอยู่ที่คันละแปดสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคันรถสิบล้อก็อยู่ที่คันละหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้นะฮะก็รับชั่งอยู่สำหรับตัวกิโลนะครับผมสามารถตีบิลน้ำหนักตีตาชั่งได้นะครับ ต่อมาไปดูกันหน่อย อันนี้จะเป็นพวกตระกูลของเป่า อันนี้กำลังเร่งฟันเป่า โอ้เหลือเยอะเลยเนาะพี่เนาะสิบโบสิบโบกว่าๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยเก่งใช้ได้เลยในพวกของเป่ากิโลกรัมละเจ็ดบาท เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังบ้านกันสักหน่อย อันนี้เป็นพวกขวดขุ่น เป็นของเป่า นี่ของเป่าหมดเลย เอช ดี พี อี ของเป่า ถ้าภาษาทางการเรียก เอช ดี พี อี อ่ะ อะคริลิก อะคริลิกครับผม วันนี้ถ้าเป็นอะคริลิกแบบนี้สามารถขายได้นะ อะคริลิกเนี่ยหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผม อะคริลิกปุ๊บต่อไปกล้องหมุนมาที่ พี วี ซี พี วี ซี สีฟ้าแบบนี้สามารถขายได้เผื่อบางท่านไม่ทราบเนาะ พี วี ซี สีฟ้านะครับวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมเนาะ พี วี ซี นี่ก็น่าติดตามเพราะว่ามีแนวโน้มจะราคาจะปรับขึ้นนะ เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนเท่าที่คุยกันมาคร่าวๆมีแนวโน้มมีแนวโน้มมีแนวโน้ม อันนี้พวกตระกูลขวดเราเอาออกหมดแล้วเนาะ ขวด ลีโอลีโอซื้ออยู่ลังละสิบเอ็ดช้างซื้ออยู่ลังละสิบสามนะครับผมแล้วดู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 ใครช่างจะเอาของมาไว้ผิดกองนะ เดี๋ยวต้องจัดการเอาไปเข้ากองให้เรียบร้อย เอากระดาษมาไว้ในลังเบียร์ว่างั้นสงสัยเป็นพวกเด็กใหม่ อืมอืม พี่ว่าไม่ใช่เด็กเราน่าจะเป็นลูกค้ามาแยกไว้เนี่ย แสดงว่าลูกค้าจะซื้อแล้วยังไม่ได้เอาออกไปเพราะเป็นพวกนิตยสารดีทั้งนั้นเลย มามาต่อไปถ้าเป็นพวกนิตยสารสีแบบนี้นะครับผมเนาะ โอ้โหอันนี้นิตยสารแบบ ยุคพี่เลยเนี่ยยุคพี่เลย นิตยสารไอไลท์นิตยสารชีสอย่างเงี้ยเป็นพวกแบบ magazine แฟชั่น ทันไหม ทันอยู่ใช่ไหมไอไลท์เออ ดูความรักหรือเปล่า <laughs> หมอดูเขาทักบอกจะเจอเนื้อคู่ อ่ะมาสำหรับถ้าเป็นโอ้โหนี่ก็นักเลงรถนักเลงรถนี่ตั้งแต่ปีสี่เก้าอ่ะ Honda Accord สองพันสี่ นี่เก่ามาก อันนี้ก็จะเป็นพวกนิตยสารเนาะ นิตยสารวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่นะครับผมนิตยสารสีแบบนี้จะซื้ออยู่กิโลกรัมละห้าบาทต้องบอกก่อนว่านิตยสารพวกนี้เนี่ยทำไปทำมานี่ถ้าเป็นเก่าๆแบบนี้บางคนเขาก็เก็บสะสมกันนะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร ช่วงช่วงเวลานั้นช่วงเวลานั้นปีสองพันแปด สองพันเจ็ดนี่ช่วงวัยกำลังแบบวัยรุ่นเลยวัยแซบเลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษย่อยต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระดาษแข็งกับกระดาษขาวดำกันบ้าง กระดาษแข็งหน้าร้านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกระดาษแข็งวันนี้ราคารับซื้อหน้าร้านจะอยู่ที่หกบาทห้าสิบนะครับราคาที่ให้ไปจัดเก็บให้ในตลาดจะอยู่ที่หกบาทนะฮะสำหรับกระดาษแข็งต่อมาก็จะเป็นพวก กระดาษขาวดำ กระดาษขาวดำแบบนี้ กระดาษขาวดำนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบกระดาษขาวดำนี่ก็เริ่มทยอยปรับตัวลงตามกระดาษแข็งแล้วแต่ว่าราคาวันสัปดาห์นี้น่าจะนิ่งแล้วล่ะสัปดาห์นี้น่าจะนิ่งแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะคอยตามดูราคาในวันจันทร์ให้ว่าราคามันจะมีการปรับไหมแต่ดูแนวโน้มแล้วผมคิดว่าน่าจะใกล้นิ่งเต็มที่แล้วน่าจะใกล้นิ่งเต็มที่แล้วราคามันกำลังกลับสู่สภาวะปกตินะครับผมเนาะ ช่วงเวลาดีๆก็กำลังจะหมดไปอันนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติ อันนี้เป็นพวกกองอะไรบ้างไปดูทีวีกันหน่อยไหม เข้าได้ไหมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำตู้ปลา อ่ะทีวีเก่าแบบนี้ผมก็รับซื้อถ้าเกิดว่ามันซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่คุ้มไปขายตามร้านช่างแล้วเขาไม่ซื้อเอาค่อยเอามาขายผมแต่จะแนะนำให้ไปขายตามร้านช่างก่อนแล้วค่อยมาขายผมนะครับผมเนาะทีวีผมจะซื้ออยู่จอละสิบบาทต่อมาถ้าเกิดเป็นตระกูลแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับถ้าเป็นแบตขาวแบบนี้ แบตขาวแบบนี้นะครับผมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบหกบาทสำหรับแบตขาวนะครับต่อมาถ้าเกิดเป็นแบตสีแบบนี้แบตสีแบบนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทต่อมาถ้าเป็นแบตเล็ก แบตเล็กแบตมอเตอร์ไซค์แบตพวก ยู พี เอส พวกนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทนะครับผม เราไปดูในห้องมีเนียมกันสักหน่อยดีกว่าเดินระวังนะ แล้วเดินไปได้ไง <laughs> ตากล้องก็เดินแล้วก็หงายออกไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วอาจจะได้เห็นช็อตดีๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของโลหะมูลค่าสูงนิดนึงอลูมิเนียมกระป๋องครับอลูมิเนียมกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องนะครับวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบสองบาทหกสิบสองบาทต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกอลูมิเนียมบางนะครับผมนี่พวกอลูมิเนียมบางแบบนี้ วันนี้หน้าร้านจะซื้ออลูมิเนียมบางอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดบาทนะครับต่อมาถ้าเป็นพวกตระกูลสแตนเลสแบบนี้ ถ้าเป็นซีรีส์สามศูนย์สี่นะครับผมซีรีส์สามร้อยนะครับสามศูนย์สี่นะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทแต่ถ้าเป็นตระกูลสองศูนย์หนึ่งตระกูลซีรีส์สองร้อยจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกอลูมิเนียมฉากแบบนี้อลูมิเนียมฉากแบบนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทอลูมิเนียมกระทะแบบนี้นะครับผมอลูมิเนียมกระทะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทต่อมาถ้าเกิดเป็นล้อเป็นพวกล้อแม็กรถยนต์ล้อแม็กรถยนต์วันนี้ราคารับซื้อหน้าร้านจะอยู่ที่หกสิบเจ็ดบาทนะครับหกสิบเจ็ดบาทเนาะ อันนี้ก็อัปเดตราคาคร่าวๆของวันนี้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ฝากติดตามในเรื่องของใบราคาด้วยนะครับผมเนาะใบราคาจะถูกโพสต์ใน Facebook ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยจะมีสองช่องทางให้ติดตามจะมีทั้งใน Facebook แล้วก็จะมีทั้งใน YouTube นะครับใน Facebook ใน YouTube พิมพ์ในช่องค้นหาเหมือนกันได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันต้องบอกก่อนว่าบริษัทเราเนี่ยมีคอนเทนต์ออกอากาศใหม่ทุกวันนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็ที่จะฝากไว้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบริษัทเราจะมีวันหยุดพิเศษวันที่หกและเจ็ดนะครับพฤศจิกายนนะต้นเดือนหน้าจะหยุดสองวันหกและเจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมเนาะเผื่อแบบเดี๋ยวใครพลาดมาเนาะแล้วก็ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณมีขยะรีไซเคิลเยอะแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าจะไม่มีรถกระบะไม่มีคนช่วยยกเหล็กเป็นชิ้นใหญ่ต้องตัดต้องอะไรอย่างนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู R E C Y C L E นะครับผมจะแปะไว้ให้ข้างล่างเนาะหรือปกติแล้วนะครับ ผมจะแปะลิงก์ ไลน์ แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับ ลูกค้าแค่กด add ไลน์ถ่ายรูปขยะ แล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ ลูกค้ารอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับ วันเสาร์อย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดตอนสองทุ่มเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดไม่ได้สัปดาห์นี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะครับ ติดภารกิจนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้ไปเจอกันในไลฟ์สดแน่นอนงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ